ในเรื่องของการกีฬา นะครับ อย่างวันนี้มี การแข่งขัน Legend Taekwondo Championship เนี่ยมากันทั่วประเทศ นะครับ มากันตั้งแต่โมงเช้า สี่ห้าร้อยคน นะครับ มาฝึกมาสอนมาแข่งขัน ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าการที่เราให้เยาวชนเนี่ย ได้มีกีฬาอยู่ในหัวใจและหัดกีฬาตั้งแต่เด็กๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพื้นฐานสำคัญอันแรกก็คือ สุขภาพแข็งแรง นะครับ ฉะนั้นต่อไปเนี่ยมีวิชาการมีความรู้ พร้อมที่จะมีความเจริญก้าวหน้า มีสุขภาพแข็งแรงด้วย อันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ถือว่าควบคู่กันนะครับ บางคนเก่งๆ แต่ว่าเบสิกหรือร่างกายไม่แข็งแรงเนี่ย นะครับ ก็อาจจะเสียเปรียบ คนที่เก่งด้วยร่างกายแข็งแรงด้วย ฉะนั้นผมคิดว่าการส่งเสริมสุขภาพตั้งแต่เด็กเนี่ย ด้วยกีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี แต่ขณะเดียวกันกีฬาเนี่ยไม่ใช่จะสร้างพื้นฐานเรื่องของสุขภาพอย่างเดียวนะครับ กีฬาเนี่ยสอนสอนอะไรหลาย ๆ อย่าง ให้กับเด็กให้กับเยาวชนปลูกฝังเลยปลูกฝัง เช่น สอนให้รู้จักแพ้ แพ้ก็ต้องแก้ตัวเอาใหม่ สอนให้รู้จักชนะชนะก็ไม่เหลิง สอนให้รู้จักอดทน สอนให้ยอมรับคำตัดสิน ก็คือสอนให้มีวินัย สอนให้รู้จักทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีม อยู่กับเพื่อนๆได้ สอนให้รู้จักให้อภัย สอนอยากเสียสละกันบ้าง แต่สำคัญที่สุดเนี่ย กีฬาเนี่ย ปลูกฝังสปิริตอะ สปิริตเนี่ยสำคัญคนเรานะคำว่าน้ำใจนักกีฬาเนี่ย พอมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็จะเป็นคนน่ารัก พอมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็ไม่มีความขัดแย้ง พอมีน้ำใจนักกีฬาแล้วก็จะมีแต่ความสามัคคี งั้นถ้าเกิดพื้นฐานของสังคมไหนมีสปิริตแล้วเนี่ย สังคมนั้นมั่นคงแข็งแรง นะครับ แล้วก็จะเป็นพลังให้กับประเทศชาติ ฉะนั้นผมคิดว่ากีฬาเนี่ยสำคัญก็คือสุขภาพ แล้วก็สปิริต แต่วันนี้ กีฬากลายเป็นอาชีพไปแล้ว เมื่อสองวันอ่านข่าวไหมโรเจอร์เฟเดอเรอร์เล่นเทนนิสมาอายุ สี่สิบ ได้แชมป์แกรนด์สแลม ยี่สิบ สมัย retire แต่ช่วงที่เขาเล่นเทนนิสมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยโอ้ได้เงินไปหลายพันล้านนะ ฉะนั้นวันนี้กีฬาก็เป็นอีกอาชีพหนึ่ง นะครับ ฉะนั้นไม่ใช่เป็นเรื่องที่ว่าได้แค่สุขภาพได้สปิริตนะ คุณเก่งๆ คุณเป็นอาชีพเลย แล้วอาชีพของคุณเนี่ยย้อนกลับมาสร้างความสุขให้กับคนในประเทศ ให้กับคนที่ชมกีฬาทั่วโลก แล้วก็มาสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนในชาติเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยผมว่ากีฬาเนี่ยมองมุมไหนก็มีแต่ประโยชน์อะช่วยกันปลูกฝังเยอะๆ แล้วก็ ภาคเอกชนเนี่ย ทำ ซี เอส อาร์ เนี่ยท่านทำได้หลายเรื่อง ซี เอส อาร์ เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องอะไร แต่ ซี เอส อาร์ เรื่องกีฬาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ที่ที่ได้ประโยชน์มากๆ อย่างวันนี้ภาคเอกชนเขาก็ ให้สถานที่จัด นะครับ แล้วก็พวก สวนน้ำวานานาว่าเขาก็เอาบัตรมาแจก ผู้นักกีฬาทั่วประเทศที่มาแข่งขัน ศูนย์การค้าบลูพอร์ตเขาก็ ให้สถานที่ฟรี อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นความร่วมมือกันระหว่างภาคเอกชนที่จะมาช่วยวงการกีฬาของชาติ แล้วก็สร้าง อนาคตให้กับเยาวชน แต่อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผู้จัดการหรือโปรโมเตอร์ อันนี้ต้องชมเชย ผมก็บอกว่าอย่างคุณวิวเนี่ย เป็นนักเทควันโดผู้หญิงคนแรกได้เหรียญทองแดง เมื่อก่อนกีฬาเทควันโดเนี่ย คนไทยไม่ค่อยรู้จักนะ แต่วันนี้คนไทยรู้จักเทควันโดลุ้นเทควันโดจนกระทั่งเทนนิสไปได้เทควันโดเหรียญทองโอลิมปิก ก็เพราะการจุดกำเนิดจากความสำเร็จ ของวิวเยาวภาเมื่อโอลิมปิก สองพันสี่ แต่นี่วิวเยาวภาก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น ตัวเองไม่ได้เล่นแล้วกลายมาเป็นโปรโมเตอร์ กลายมาเป็นผู้ฝึกสอน กลายมาเป็นไอดอลให้กับเด็กๆที่อยากจะเป็นอย่างน้องวิว เป็นอย่างพี่วิว เป็นอย่างพี่เทนนิสอะนะครับ หรือวิวเนี่ยเขา เขาอยู่ในวงการกีฬาเขาก็มาช่วย แล้วก็มาช่วยต่อยอดด้วยนะครับ อย่างเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ไปจัดการแข่งขันมวย เอ็ม เอ็ม เอ อ่ะ มวย เอ็ม เอ็ม เอ ก็คือมวยกรงอ่ะ นะครับ M ก็ Mix M อีกตัวก็ Martial A ก็ Art ก็คือแปลเป็นไทยก็ศิลปะของการต่อสู้ แบบผสมผสาน ก็คือรวมกันหลาย ๆ อย่างไว้ในการกีฬาประเภทเดียว มีมวยไทย มีเทควันโด มีมวยปล้ำ มียิวยิสู มียูโด คนไทยเนี่ยเก่งมวยไทยอยู่แล้ว เทควันโดก็เก่ง แล้วทำไมเราไม่เอาจริงเอาจังให้นักมวยไทยเป็น เอ็ม เอ็ม เอ เป็นแชมป์โลกไปเลยเพราะเพราะมีกีฬาประกอบ สี่ห้า อย่างเป็นองค์ประกอบ แต่ว่าทั้งมวยไทยเราก็เก่ง เทควันโดเราก็เก่งอย่างเงี้ย วิวก็ต่อยอดเลย เป็นโปรโมเตอร์ จัดมวย เอ็ม เอ็ม เอ ศึกคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน เชื่อไหมว่าฝนตกสามชั่วโมง คนโคราชไม่หนีไปไหนเลยยืนเชียร์ ก็ขอบใจรัฐบาลที่ออกมาให้กำลังใจ สำหรับพวกนักกีฬาสำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาให้กำลังใจเอกชน เพื่อร่วมมือกับรัฐบาลในการสร้างวงการกีฬาของชาตินะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็อยากจะเชิญชวนนะ นักกีฬาดังๆของประเทศอะโอลิมปิก เอเชียนเกม ซีเกม พวกท่านเนี่ยเป็นขวัญใจปวงชนชาวไทย ขวัญใจชาวไทย ขวัญใจวงการกีฬาอยู่แล้ว ท่านออกมาโปรโมทเรื่องกีฬา แล้วเด็กๆเนี่ยรักท่านก็จะเชื่อ เหมือนมีมีไอดอลให้เด็กๆอ่ะ ก็จะทำให้พวกท่านเนี่ยได้ได้ได้เหมือนกับเป็นสื่อกลาง ในการที่ส่งเสริม ให้เด็กๆทุกคนอยากเล่นกีฬา แล้วก็อยากจะเชิญชวนพวกภาคเอกชนมาช่วยกันนั้นวันนี้กีฬาเนี่ยเป็นเรื่องที่ดี กีฬาสร้างคนคนสร้างชาติ กีฬาสร้างความรักสามัคคี กีฬาสร้างสปิริต กีฬาสอนให้คนมีวินัย มีความเสียสละ มีความอดทน มีความรัก สิ่งนี้คือคุณสมบัติที่ชาติต้องการ โดยเพราะวันนี้ เราต้องลดความขัดแย้ง เราต้องรวมพลังกัน เราต้องกู้วิกฤตกัน กีฬาก็กลายเป็น Soft Power ที่สามารถที่จะผสมผสานกับดนตรีศิลปะ กีฬาวัฒนธรรมอื่นๆ และเป็นจุดแข็งในการต่อสู้เรื่องเศรษฐกิจ เป็นจุดขายทางด้านการท่องเที่ยว นะครับ อย่างกีฬาที่ไปจัดตามเมืองท่องเที่ยวเนี่ย คนต่างชาติก็ชอบมาดูนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับ มาช่วยกัน ลดความเครียดกับปัญหาเศรษฐกิจ สร้างความรัก สร้างความสามัคคี ลดความขัดแย้ง ใช้กีฬาเป็นสื่อดีที่สุด